สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ค่ะนักเรียนนักเรียนก็กลับมาพบกับครูเมย์นะคะ ในภาคเรียนที่สองนะคะสำหรับภาคเรียนที่สองนี้นะคะ นักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สามค่ะ เรื่องการตกแต่งเอกสารนะคะ ค่ะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนหน่วยที่สามกันนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนทบทวนภาคเรียนที่หนึ่งกันนะคะ อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าในภาคเรียนที่สองนี้นะคะ นักเรียนจะได้ จำภาคเรียนที่หนึ่งได้ว่าเรียนอะไรมาบ้างนะคะอ่ะอันดับแรกนักเรียนคุณครูขอทบทวนก่อนสำหรับนักเรียนชั้นป สาม เราเรียนเกี่ยวกับโปรแกรมอะไรคะ โปรแกรม Microsoft Word ก็คือโปรแกรมเกี่ยวกับการพิมพ์งานการพิมพ์เอกสารใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทบทวน ภาคเรียนที่หนึ่งพร้อมๆกับครูเมย์เลยนะคะไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะพูดถึงไอคอน Word นะคะจะเป็นตัว ภาษาอังกฤษนะคะตัว W นะคะ W สีฟ้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะมาทบทวนการเข้าใช้โปรแกรม Microsoft Word ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะคลิกที่ปุ่ม Start บน Taskbar ตรงข้างล่างนี้นะคะ สองค่ะเลือก All Program นะคะ สามค่ะเลือก Microsoft Office นะคะ สี่ให้นักเรียนทำการคลิกที่ตัวไอคอน Microsoft Word ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราได้ทบทวนการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word ไปแล้วนะคะเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ